ฝากไปถึงพรรคเพื่อไทยที่สะท้อนปัญหากระดูกสันหลังของชาติ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ำเปรี้ยว น้ำแล้ง ขาดน้ำ โครงการแก้มลิงชะลอรับน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ ราคาปุ๋ย ยา แพงขึ้นกว่าเท่าตัวทำให้ต้นทุนการผลิตสูง แต่ขายข้าวได้ราคาต่ำ ชาวนาตั้งราคาขายของเองไม่ได้ ความเจ็บปวดทนทุกข์ยากลำบากในการฟื้นศักดิ์ศรีชาวนาไทย ปัญหาเชิงโครงสร้างจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างเป็นระบบครบวงจร คุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยจะต้องดีขึ้น หลักคิดรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ คือโครงการประกันรายได้ แต่พรรคเพื่อไทยตอกย้ำไม่ส่งเสริมการลดต้นทุน ไม่ส่งเสริมการผลิต และไม่ส่งเสริมการตลาด เป็นเพียงการชดเชยส่วนต่างเท่านั้น ส่วนหลักคิดพรรคเพื่อไทยเน้นการนำโครงการรับจำนำข้าว ที่เป็นการเข้ามาจัดการ